ได้กลับมาสู่รั้วนารีวุฒิของเราอีกครั้งหนึ่ง พวกหนูรู้สึกอบอุ่นที่ Mother ได้มาอยู่ท่ามกลางพวกหนูในเวลานี้ ซึ่งเปรียบเสมือนตะเกียงอันมีแสงโดยอาศัยคำเสนอวิงวอนของพระมารดามาริอา ได้โปรดอำนวยพระพรอย่างอุดมบริบูรณ์แด่ Mother มาริอา ให้เปี่ยมด้วยพระปรีชาญาณ มีพลานามัยดี สุขภาพที่แข็งแรง เพื่อประกอบภารกิจที่พระองค์ทรงมอบให้ได้สำเร็จอย่างดี พวกหนูขอมอบบทกลอนฝากไว้จากใจของพวกหนูด้วยค่ะ ยี่สิบสาม สิงหายินดีนัก ท่าน Mother ที่รักได้มาหา นารีวุฒิรอคอยทุกเวลา เมื่อแม่มาเยี่ยมลูกด้วยผูกพัน ขอพรพระอำนวยอวยพรให้ Mother มีสุขใจไม่ไหวหวั่น กำลังกายแข็งแรงแกร่งทุกวัน คอยมุ่งมั่นสร้างสรรค์ตลอดกาล ด้วยความเคารพรักอย่างสูง คณะนักเรียนโรงเรียนนารีวุฒิ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
บอกใจ อย่าบอกเธอสักหน่อย บอกให้เธอรู้ใจ ว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ ได้ยินใช่ไหม นั่นคือความในอยากจะบอกตลอดเวลาคือสิ่งนี้ ของคนอย่างเธอ สิ่งที่ดีที่สุด คือเธอหมดใจ อยากบอกเธอสักหน่อยที่ดีที่สุด คือการได้พบ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
แพนไปแพนแพนแพนกล้องให้เห็นทุกคน
พิเศษเท่านั้น แต่ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนักเรียนนารีวุฒิ ก็ เป็นนักเรียนที่ มี ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เมื่อวานนี้นะคะซิสเตอร์ก็ ที่ได้ผ่านมาในโรงเรียนก็เห็นป้ายติดนะคะว่านักเรียนโรงเรียนนารีวุฒินั้น มีความสามารถนะคะใน ในด้านการศึกษาเล่าเรียนนะคะ แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ทุกคนที่ได้ขึ้น ก็ได้เรียกลูกชายมาแล้วก็บอกว่า ไร่นาที่นี่พ่อมอบให้กับลูกแต่ให้ลูกรักษาเอาไว้ โดยหมั่น รดน้ำพรวนดินไถนา อยู่เสมอ เพราะว่าที่ดินผืนนี้มีทรัพย์สมบัติมากแต่พ่อไม่บอกนะว่าอยู่ที่ไหน ลูกต้อง ค้นหาเอง ลูกคนนี้ก็ ซื่อ เมื่อพ่อบอกเช่นนั้นพอหลังจากที่พ่อเสียชีวิต ตัวเองก็ทำตามที่พ่อบอกเพราะพ่อบอกว่าที่ดินที่นี้มีทรัพย์สมบัติมาก พ่ออยากจะให้เพราะนั้นตัวเองก็ต้องขยันหมั่นเพียรที่จะ ทำไร่ไถนา นับตั้งแต่วันนั้น ลูกชายก็ รดน้ำพรวนดินทำไร่ไถนาจนกระทั่ง ผืนแผ่นดินผืนแผ่นดินนั้นมี ความงอกงามเจริญเติบโต เวลาผ่านไป ก็ได้เกิดผล มากมาย จนกระทั่ง ลูกชายคนนี้ได้กลับเป็นชายที่มั่งคั่งร่ำรวย จึงทำให้พ่อหวนคิดว่าสิ่งที่พ่อบอกนั้น ไม่ใช่เป็นทรัพย์สมบัติที่ซ่อนอยู่ในนาแต่สิ่งที่พ่ออยากจะบอกกับลูกชายก็คือ การประสบความสำเร็จในชีวิต มาจากความ ขยันหมั่นเพียร ที่ต้องค้นหาที่ต้อง แสวงหาด้วยตนเอง
ป่วยแต่แม่ Mother คนสวยมาเยี่ยมลูกยังไง มาเยี่ยมเยือนด้วยใจพันผูกมาให้กำลังใจลูกให้แก่ขึ้นมาใหม่ ใช่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาอะไรให้น้องไปร้องอีก เราคือพี่น้องมีความปรองดองและก็รักใคร รักใคร รักใคร มีความปรองดองและก็รักใคร ปัญหาอาจมีอยู่บ้างขอทำโอทางทำเพื่อเด็กไทย ไทย เด็กไทย
ใกล้ชิดนักเรียน อาจจะบอกซิสเตอร์จะบอกว่าเดี๋ยวนี้มากกว่าคณะซิสเตอร์ที่มากกว่าคณะซิสเตอร์เพราะซิสเตอร์มีจำนวนน้อยการติดตามเด็กเป็นรายบุคคลจะไม่เท่าคุณครู ก็อยากฝากคุณครูไว้ว่าขอนะคะขอให้ ติดตามช่วยเหลือนักเรียนด้วยใจรักเมตตาพร้อมกับคณะซิสเตอร์ นะคะแล้วขอขอบคุณคุณครูล่วงหน้าว่าให้อายุการทำงานของครูอยู่ไปคะยาวไปถึงอะไรคะสี่สิบปี อายุการทำงานนะคะแต่อายุนั่นก็ยืดยาวไปได้นะแล้วขอ อวยพรนะคะคณะครูทุกท่านนะคะและปีนี้ที่เมื่อวานนี้ซิสเตอร์ได้บอกกับคณะครูว่าเป็นการครบรอบร้อยสี่สิบปีของการก่อตั้งคณะซิสเตอร์ที่รายการอบรมเยาวชนหญิงในเดือน และกำลังเตรียมฉลองสองการเกิดสองร้อยปีของคุณพ่อบอสโกในปีสองพันสิบ คริสต์ศักราชสองพันสิบห้านะคะจะมีการศึกษาเกี่ยวกับชีวประวัติคุณพ่อบอสโก ชีวิตจิตคุณพ่อบอสโกการอบรมของคุณพ่อบอสโกแล้วก็คิดว่าคุณครูจะค่อยๆได้เรียนรู้และเข้าใจในวิธีการอบรม นักเรียนมากยิ่งขึ้นโดย มีคณะซิสเตอร์ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือให้การแบ่งปันนะคะกับคณะคุณครู ขอขอบคุณคุณครูค่ะและขออวยพรนะวันนี้เป็นต้นที่มีเป็นเราลึกถึงแม่พระของแม่พระอวยพรคุณครูแต่ละท่านให้มีสุขภาพดีนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนารวมทั้งครอบครัวของคุณครูด้วยนะคะให้มีความสุขความเจริญและมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์นะคะตลอดไปค่ะ
ในทุกคืนวัน เธอไม่ต้องกังวล ที่ฉันนั้นได้ทำเพื่อเธอ ได้ไหม ต้องเคียงข้างเธอไป ด้วยรักเสมอที่มาจากใจ ฉันให้เธอ ที่มาในหัวใจ ฉันให้เธอ
การแสดงชุดนี้มีชื่อชุดที่ว่าหอมความรักค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ
ดูน่าน่าอยู่ค่ะ น่าอยู่ แล้วก็คิดว่าก็เป็นโอกาสแล้วก็พวกศิษย์ศิษย์เก่ารุ่นเยาว์ พวกพี่ทำได้ถึงขนาดนี้แปลว่าเก่งมากเลยที่สามารถจะ เรียกพวกเขากลับมานะมาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มารู้จักกับคณะซิสเตอร์มาย้อนประวัติศาสตร์ตอนที่เขาเป็นวัยเด็กแล้วมารู้จักพวกพี่ๆนะก็เรียกว่าได้ทำง ได้เยอะที่พะเยา ไม่น้อยเลยนะคะกับตรงนี้ที่ว่าเป็นทีมสงสัยอยู่ต่ออีกวันละนี้ว่า
น่าจะได้อยู่ต่ออีกวันละ แต่ก็ไม่ใช่ถ้าหากว่าแถวบ้านเขาหรือว่า ชุมชนเขาที่จะจัดงานจะต้องมีช่อดอกไม้เนี่ยก็ไม่ต้องไปสั่งทำข้างนอกถ้าเด็กคนนี้เขาสามารถที่จะบอกเออหนูทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำได้เพราะมันไม่ยาก
แล้วก็เห็นมีโครงการในอนาคตมากมายรักด้วยความเคารพรักต่อคณะซิสเตอร์ต่อโรงเรียน แต่เตอร์คณะซิสเตอร์เชื่อมั่นเลยว่าแม่พระซึ่งพวกพี่คงจะรักและศรัทธาและคงจะได้อวยพรและก็ตอบแทนพวกพี่แต่ละคนแล้วก็ครอบครัวของพวกพี่แต่ละคนด้วยในนามของคณะซิสเตอร์นะคะก็ขอขอบคุณพวกพี่นะคะแล้วก็ขออวยพรและจะภาวนา
วันที่ไม่พิเศษ กลับสดใสขึ้นมา ทุกทุกเช้าลืมตา แดดก็อุ่นเสมอ คนที่ไม่พิเศษ มีความหมายเพราะเธอ เพิ่งเข้าใจเมื่อเจอ ความสุขคือแบบนี้
สิ่งดีๆที่เรียกว่าเธอถ้าไม่ได้เจอใจดวงนี้คงเงียบงัน
ให้แต่สิ่งนี้ที่เรียกว่ารักให้คนคนหนึ่งมีค่าและสำคัญ
ขอบคุณเธอที่คอยห่วงกัน ฉันอยากยิ้มทุกวัน เพราะเธอ
เธอเปลี่ยนฟ้าฉันไหม ทำให้ฝันเป็นจริง พร้อมจะทำทุกสิ่ง เพื่อตอบแทนวันนี้
สิ่งดีๆที่เรียกว่าเธอถ้าไม่ได้เจอใจดวงนี้คงเงียบงัน
ให้แต่สิ่งนี้ที่เรียกว่ารักให้คนคนหนึ่งมีค่าและสำคัญ
ขอบคุณเธอที่คอยห่วงกัน ฉันอยากยิ้มทุกวัน เพราะเธอ
คำว่าอบอุ่น
คำว่า อบอุ่น
คำว่ามันคงจริงใจ
มันคงจริงใจ
ยังน้อยเกินไป
ยังน้อยเกินไป
เมื่อเทียบที่เธอให้ฉัน
สิ่งดีๆที่เรียกว่าเธอถ้าไม่ได้เธอใจดวงนี้คงเงียบงัน
ให้แต่สิ่งนี้ที่เรียกว่ารักให้คนคนหนึ่งมีค่าและสำคัญ
ขอบคุณเธอที่คอยห่วงกัน
ฉันได้ซึ้งแล้วว่า สิ่งดีๆที่เรียกว่าเธอถ้าไม่ได้เธอใจดวงนี้คงเงียบงัน ขอบคุณโลกนี้ที่มีเธอ
ที่เรียกว่ารักให้คนคนหนึ่งมีค่าและสำคัญเธอทำให้โลกสวยงาม
ที่คอยห่วงกัน ฉันอยากยิ้มทุกวัน เพราะเธอ